สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องลีฟรถกระบะมือสองครับ พามาชม Triton คันนี้เป็นตัว S Limited ครับ ปี 2022 จดทะเบียนปี 23 ใช้งานมาน้อยครับคันนี้เลขไมล์แท้เลยนะครับ 17,000 โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพรถกันนะครับ ว่าภายนอกภายในมีออปชันอะไรบ้าง สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่าสภาพสวยจริงนะครับ ใครที่ชอบมิตซูอยู่แล้วนะครับ ชอบ Triton อยู่แล้วคันนี้ เป็นรถที่ผมว่าสวยที่สุดในบรรดารถตลาดมือสองนะครับ ถ้าไปหาดูนะผมว่าหาสวยกว่านี้ยากมากนะครับ ลองดูสภาพรอบคันก่อนเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะครับ นี่ด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันคมเนี่ยชัดเจนนะครับ รอยบุบรอยลักยิ้มเนี่ยไม่มีเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อนะครับ อันนี้ล้อแม็กเดิมๆนะครับ ที่ให้มาติดมากับรถเลย นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับนี่ ยาง 265/60 นะครับ เป็นล้อแม็กสีดำแบบนี้นะดำเงา นะครับ ดูซุ้มล้อนะครับ นี่ครับไม่มีผุนะครับนี่เลขคัสซีเลขแท้เลขเดิมนะครับ ไม่มีตัดไม่มีต่อนะ ซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับ นี่ภายในนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ แหนบเดิมหมดเลยนะครับท่อไอเสียเดิมคันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะยังไม่มีการ remap นะครับเครื่องเดิมท่อเดิมสภาพเดิมทั้งคัน นี่ครับท้ายแบบนี้เป็นตัว S Limited นะครับ ตัวนี้ทำมาพิเศษ นะราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 800,000 กว่านะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ตัวเครื่องไมเวกนะรหัส CN15 นะครับเป็นเครื่อง 2004 วาล์วแปรผันเทอร์โบแปรผันนะครับตัว 181 แรงตัวนี้ ก็เป็นโฉมก่อนที่จะปรับมาเป็นโฉมใหม่นะครับโฉมหน้า Transformer เดี๋ยวไปดูสภาพภายในรถกันนะครับ ตัวนี้สภาพภายในรถเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับนี่เดินด้ายแดงแบบนี้ อันนี้เบาะเดิมๆนะครับอันนี้ฝั่งคนนั่งจะปรับด้วยมือแต่ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ manual 6 สปีดแบบนี้นะครับ จอกลาง touch screen มีมาให้ นะครับเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังด้วยแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ อันนี้ ภายในห้องโดยสารนะครับสภาพคอนโซลสวยๆแบบนี้นะฮะแผงประตูนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับนี่ เดินด้ายแดงแบบนี้นะครับ สภาพภายในรถนะครับ นี่ครับแผงประตูบุนุ่มมาให้นะครับตรงนี้จะบุนุ่มมา ตรงนี้จะเป็นพลาสติกแข็ง นะ สีดำเงานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทา นะครับมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับจากการใช้งาน ผมให้ดูชัดๆแล้วกันนี่ นะครับริ้วรอยนิดหน่อย นะก็มีบ้างนะครับร่องรอยการใช้งานอันนี้สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ นี่ครับเบาะหนังไม่มีขาดนะสภาพสวยๆเลย แม็กไลเนอร์นะครับด้านหลังก็มีมาให้แบบนี้ละนะครับเป็นตะขอ4ขอนะครับ ลองดูในฝั่งของคนขับนะครับตรงนี้ กุญแจยังไม่เป็น smart keyless นะเป็นกุญแจแบบเสียบขันเอาแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างนี่ปรับพับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะแล้วก็ปรับไฟฟ้า traction control มีมาให้ ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำได้นะครับมีตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์4นะ นี่ครับ ปรับระดับความสูงต่ำไฟหน้าได้ไฟหน้าเนี่ยมันเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ นี่ครับไมล์แท้เลย 17,880 โลเจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้รถเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เครื่องไม่ได้ remap นะรอบเครื่อง ปกติแบบเนี้ยคันเร่งไม่ได้ไวนะครับ ประมาณนี้ เดิมๆจากโรงงานนะครับแบบนี้ นี่จอกลางนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยดู นะครับ กล้องมองหลังนะครับ ไม่ถึงกับชัดเท่าไหร่นะแต่พอมองเห็น นะครับมองเห็นด้านหลังได้ชัดอยู่นะครับช่วยในการถอยจอดได้ นะ ตรงนี้ก็เป็น Air Auto นะครับปรับอุณหภูมิได้นะครับหรือจะปรับเป็นแมนนวลก็ได้นะฮะ ปุ่มไฟพามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ Wireless Charger นะครับมันจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายอยู่นะครับตรงนี้ นะแต่เวลาใช้งานจริงอ่ะมันก็ใช้ไม่ค่อยได้หรอกนะครับชาร์จแป๊บเดียวมันก็ตัด อย่าไปคาดหวังอะไรมากกับที่ชาร์จแบตในรถนะครับแบบไร้สายเนี่ย หัวเกียร์นี่สภาพสวยนะครับ เขาทำเป็นหนังดำเดินด้ายแดงหมดเลยนะ เบรกมืออะไรตรงนี้นะครับเดินด้ายแดงหมดเลย ครับตอนนี้ภายในห้องโดยสารสะอาดสะอ้านมาก นะตัวฝ้าเพดานนะครับ ยังไม่ผ่านการลงยัน นะครับ ช่องเก็บแว่นนะตรงนี้ปิดเปิดได้ปกตินะครับไม่มีปัญหา นะไฟส่องสว่างในรถนะครับ ตรงนี้ก็มี นี่ครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นี่ตรงนี้ลืมให้ดูเลย ตรงนี้ก็จะควบคุมเครื่องเสียงนะครับนี่เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนช่องนะครับแล้วก็ตรงนี้จะควบคุมความเร็วนะครับเป็นการล็อกความเร็ว ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ แต่ว่ามี cruise control มาให้นะครับ ตั้งล็อกความเร็วได้นะครับตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ครับตรงนี้ หน้าจอมีอะไรบ้างนะครับสำหรับจอเรือนไมล์ตรงนี้ นะครับอัตราสิ้นเปลืองอัตราเร็วเฉลี่ย นะครับ นี่ อันนี้ก็ แจ้งเตือนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับมีตั้งค่า trip A trip B นะครับ แล้วก็ตัวเลขไมล์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ 17,880 โลนะครับอันนี้เราไม่ได้กอไมล์ ไมล์มันน้อยมาแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็นรถปี 2022 นะแต่เริ่มจดทะเบียนใช้งานจริงๆก็ปี 23 นะครับ รถเนี่ยจดทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใบนี้เลย จะได้เห็นข้อมูลครบถ้วนนะครับ ราคานะ 559,000 บาท ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเดือนละหมื่นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละหมื่น ถ้าดาวน์สัก 40,000 ผ่อนเดือนละ 9,500 นะผมคิดให้ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยที่จะได้เงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษหรือดอกเบี้ยปกติทั่วไป นะครับ ตัวรถเนี่ยก็จดทะเบียนใช้งานประมาณ ไม่ประมาณนะ21 ธันวาปี 66 นะครับ ก็ไปปลายปี 66 นะครับวิ่งใช้งานจริงๆก็ปี 67 68 ก็เลขไมล์ประมาณนี้แหละนะครับ 17,000 โลก็ถือว่าใช้งานมาน้อยนะครับ อันนี้เขาคำนวณผ่อน 9,359 บาทนะเขาคิดที่ดอกเบี้ย 4.49 นะเขาคิดดอกเบี้ยพิเศษ นะครับแต่ผมคำนวณเป็นดอกเบี้ยปกติ 4.79 ให้นะครับก็ผ่อนประมาณเดือนละ 10,000 บาทถ้าฟรีดาวน์นะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ แต่มิตซูเนี่ยเป็นแบรนด์รองนะบางไฟแนนซ์อาจจะให้ราคาไม่เต็ม ลูกค้าก็จะต้องมีดาวเพิ่มนิดนึงนะครับ มาดูกันต่อในส่วนตัวรถนะครับตรงนี้กระจกไฟฟ้าเนี่ยทั้ง4บานนะครับขึ้นลงใช้งานได้ปกติล็อกกระจกก็มีมาให้นะครับแผงประตูตรงนี้ฝั่งคนขับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ จริงๆฝั่งคนขับใช้งานเยอะสุดนะน่าจะมีริ้วรอยนะแต่ไม่มีเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีเหมือนกันนะครับ นี่ กระจกเนี่ยเป็นของแท้เดิมนะครับ อาจจะโฟกัสยากนิดนึงตรงตัวกระจก ไม่เป็นไรนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ เป็นของเซงโกเบนนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวฝังในตัวแบบนี้แล้วเรียบร้อย นะครับ มาดูในส่วนด้านหน้ากันนิดนึงนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็น daytime running light แบบ LED นะครับ light guiding แบบนี้เป็นเส้นขาวแบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับแล้วก็ตรงข้างล่างเป็นไฟตัดหมอกเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับเอาให้ครบทุกดวงเลย รวมถึงไฟผ่าหมากด้วย นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ โฟกัสนิดนึงเปิดไฟตัดหมอก เปิดนี่ก่อนนะครับแล้วมาเปิดไฟตัดหมอก มาดูในส่วนด้านหน้ากันนะครับหลังจากเปิดไฟแล้ว เนี่ยไฟหน้านะครับจะเป็น LED สีขาวไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะ ไอไฟ daylight เนี่ยมันไม่ได้วิ่งนะจริงๆมันนิ่งนะครับมันนิ่งๆแบบนี้ มันผ่านกล้องนะครับมันก็เลยดูเหมือนไฟมันวิ่ง นี่เลยนะครับแบบนี้ด้านหน้าเดี๋ยวผมพาเปิดฝากระโปรงดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มาดูในตัวของเครื่องยนต์นะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเทอร์โบเดิมนะ ท่อไอเสียเดิมทั้งเส้นเลยนะครับ catalytic อยู่ครบนะ หม้อเบรกนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรก ABS นะครับทุกอย่างนะคานหน้าเนี่ยเดิมๆนะครับแก้มซ้ายนะครับแก้มอันนี้แก้มขวานะ นะครับ คันหน้านะครับ ไม่เคยถอดนะครับ สภาพเดิมคันนี้เรามีรับประกันอยู่แล้วตัวรถนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้อีกทีหนึ่งเพื่อความสบายใจนะครับ ก่อนที่จะมาดูรถตัวจริง สนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062 305 8486 นะครับ เบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ โทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้า ไม่รับสายก็เบอร์สำรองอีกเบอร์หนึ่งนะครับ นี่ครับหัวน็อตสภาพเดิมไม่เคยถอดนะ ไม่มีรอยขันไขเลย ก็ให้เห็นกันชัดๆนะครับ แบบนี้อยากจะให้เห็นแบบละเอียดเหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังหาไททันอยู่นะครับคันนี้ผมแนะนำเลยเป็นรถที่ไมล์น้อยนะครับ ใช้งานมาน้อยจริงๆ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงนะ คันนี้ป้ายแดง 875,000 บาทนะครับ 875,000 มือสองก็เราขายอยู่ 559,000 ถามว่า ผมขายราคาเนี่ยผมให้อะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลยรับรถไปนะครับ ผมให้น้ำมันเต็มถัง นะถังจะจุกี่ลิตรก็ช่างนะครับ ผมเติมให้เต็มถัง อย่างคันนี้80 ลิตร ผมก็เติมให้เต็มเลย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ นะ แล้วก็ รับประกันเครื่องและเกียร์นะครับ2 ปี 20,000 โลนะครับ รับประกันให้ 2 ปี 20,000 โล คือเอาไปซ่อมที่ศูนย์มิตซูได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่ผมรับประกันให้เนี่ย ถ้าเครื่องมีปัญหาเกียร์มีปัญหาเข้าศูนย์มิตซูซ่อมได้เลย ค่าใช้จ่ายไม่เสีย ผมดูแลให้ นะครับ แค่นั้นไม่พอระบบเบรกด้วยนะครับ ระบบเบรกและระบบถุงลมนิรภัย ผมดูแลให้อีก 2 ปีนะครับ 20,000 โล ซ่อมศูนย์ที่มิตซูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ อันนี้รับประกันให้ 3 เดือน นะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะ 3 เดือนเนี่ยถ้าระบบแอร์มีปัญหาซ่อมฟรีนะครับ เข้าศูนย์มิตซูได้เลย นะ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียนะครับ ผมดูแลให้หมด นะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 3 ปีนะครับ เผื่อลูกค้านะรถแบตหมด ยางแตก น้ำมันหมดอะไรที่ไหนก็แล้วแต่ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ มีรถสไลด์ไปให้ถึงที่ มีเจ้าหน้าที่ไปจัมแบตนะครับ ไปเปลี่ยนยางไปเติมน้ำมันให้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็ตามนะ3 ปีแล้วก็ช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อ่ะ คร่าวๆคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ รถสภาพเนี่ยเดิมสนิททั้งคันนะครับ ไม่รู้จะให้ดูรายละเอียดอะไรดีนะ รถสภาพป้ายแดงเลยนะครับ แต่ราคาขายอยู่ที่ 559,000 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 นะครับ ดาวน์ 40,000 ผ่อน 9,500 อ่ะประมาณนี้ เครดิตดีอาจจะได้ราคาผ่อนที่ต่ำกว่านี้นะครับ ก็มีดาวมาสักนิดนึงเนี่ยผ่อนสบายเลยนะครับ และได้รถใหม่ๆนะครับ เป็นมือสองที่สภาพใหม่ๆนะครับ เอาไปใช้งานกัน นะ อ่ะฝากคันนี้ไว้แล้วกันสำหรับคนที่กำลังหามิตซูนะครับไททันตัว 4 ประตูยกสูงนะครับ เครื่อง 181 แรงตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ ใครชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ